เฮ้ยออมเล็ตซื้ออะไรอะ เฮ้ย ออมเล็ตซื้อมีดเลยเหรอ
ลองเอาออก
โอ้ยน่ากลัวจังเลยเอาไปจ่ายตังค์ยายเร็วโอ้โหออมเล็ตซื้อมีดไปทำอะไรเนี่ย สงสัยเอาไปแค้นน้องเฌอเบ็ทแน่เลยนะครับที่ แย่งดู YouTube ตลอดนะ พี่ออมเล็ตไปไหนอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ดู YouTube อยู่เหรอคะเนี่ย นี่ไงมานั่งอยู่นี่ไง เพื่อนก็ไม่มาสักคนเลยวันอาทิตย์เนี่ยจะปิดเทอมมาด้วย โอ้ยสวัสดีค่ะออมเล็ต นั่งทำอะไรตรงนี้คะ
นั่งเล่น
เบื่อเหรอ ไม่นั่งสารจังเลยอะแล้วทำไมน้องแย่งดู YouTube ไปดิใช่ไหม พ่อเอ็มไปเอาตังค์มาให้เราไปซื้อขนมกันไหม ไปไหมนี่พ่อเอ็มจิกตังค์ใครมาเลยไหม ตังค์น้อง
อย่าที่ก็
เดี๋ยวพ่อเอ็มมาคืนให้พ่อเอ็มยืมก่อนนะถือไว้ถือไว้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเพิ่มหยิบมาในกระปุกน้องเมื่อกี้
นับเองเหรอเนี่ย
เอาเลยนับดีได้กี่บาทได้กี่บาท
นี่คืออะไรเนี่ย
เอามาก่อนเอามาก่อน นับดูเลยได้เท่าไหร่ พอ แอบจิบตังค์น้องเฌอเบ็ทมานะครับ พาออมเล็ตไปซื้อขนมดีกว่านะเดี๋ยวพาไปร้านยายนะครับไม่ได้ไปนานแล้วนะลองนับดูนะว่ากี่บาทนะ ครับพี่ออมเล็ต
30 บาทค่ะ
30 บาทเองเหรอก็เยอะอยู่นะได้ไปร้านยายน่าจะได้ไปร้านยายกันน้องเนนยังดูทีวีอยู่ไม่รู้เรื่องหรอกไปกันเร็วไปพ่อพาไป ปิดเทอมยังคะเนี่ย
ได้ปิดเทอมแล้วค่ะ
ต้องสอบอีกกี่วันคะ
ได้สอบอีก3 วันค่ะ
สอบอีก3 วันเลยเหรอสู้ๆนะคะขอให้ตั้งใจเรียนนะคะไปเดี๋ยวเราไปร้านยายกันครับพ่อพาออมเล็ตขับมอเตอร์ไซค์ไปร้านยายดีกว่า ออมเล็ตขับมอเตอร์ไซค์ให้เพิ่มนั่งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> ไหนตังค์อยู่ไหนอะ ฮะ โอ้ยตังค์เต็มตะกร้าเลยเนี่ยกระปุกน้องเฌอเบ็ทนะเนี่ย พาออมเล็ตไปร้านยายดีกว่านะครับมาแล้วมาแล้วถึงร้านยายแล้
ขวดขวดขวด
ว โอ้ร้านยาย จ๊ะอี ซื้ออะไรซื้อผลไม้เหรอโอ้ดีจังเลยซื้ออะไรคะร้านยายวันนี้มีอะไรบ้างร้านยายมีอะไรเฮ้ย อะไรอะไมค์ครับเหรอ เอ้ยมาถึงก็เจอไมค์ครับเลยนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ spinner เปล่าที่เป็นล้อหมุนเนี่ยของเล่นใหม่เอาไปลองไหมล่ะ ออมเล็ตเรา
มีกระบองด้วยนะคะ
ได้มา30 บาทเนี่ย เราจะ แบ่งน้องเฌอเบ็ทไหมแบ่งด้วยใช่ไหมโอเคดีเลยนั้นก็เลือกเลย อันนี้ของยายเขาไว้ไล่หมาหรือเปล่า
ซื้อได้
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมอันเนี้ยออมเล็ตรู้จักไหม
กระบอง
ไม่ใช่ออมเล็ตรู้จักไหม
กระบอง
มันไม่ได้เรียกว่ากระบองเขาเรียกว่าคมอะไรออมเล็ตรู้จักไหม ถามยายดิออมเล็ตเกิดไม่ทันหรอก คมแฝกเป็นละครเนี่ยเห็นไหมยายยังรู้จักเลยนี่เห็นไหม คมแฝกนะครับเพื่อนๆ เป็นไม้ที่เขามาฟาดกันในละครช่อง 7เมื่อก่อนนะที่เขาเล่นกัน วันนี้ร้านยายมีอะไรบ้างก็มีขนมมากมายนะครับ วันนี้ออมเล็ตเขาเบื่อเพื่อนก็เลยพาออกมานะวันนี้ ขนมมีน้ำนะครับ มีขนมอะไรใหม่ๆบ้างออมเล็ตเขาก็เลือกของเล่นดูพ่อเอ็มก็มากินโรตีดีกว่านะครับผมออมเล็ตพ่อเอ็มสั่งโรตีไปแล้วเอ้ยสกปรกวันนั้นซนมากไปแกะอะไรเลอะเทอะหมดเลย นี่อันนี้คือหมาของยายนะครับตั้งชื่อไว้ว่าอะไรนะ หมาชื่อสกปรก <laughs> หมาชื่อน่าสงสารจังเลยนะ เอาออมเล็ตได้อะไรบ้างคะเลือกให้น้องด้วยนะ โอ้ได้รอรถมาแล้วไม่ซื้อไป2 อันเหรอลูก กำลัง
สองอันก็จะเป็นสอง
ซื้อไป2 อันสิเนี่ย ออมเล็ตกำลังเลือกขนมอยู่นะครับนี่
ได้ละ10 บาท
โอ้โหคนละสีนะคนละสีนะ แล้วมีอะไรอีกมีอะไร มีมีดลิดมีดสั้นอุ้ยอันนี้เหมือนจริงมากเลยนะ ที่ยังเลย
เอ๊ะฟืน
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลืองห้ามห้าม <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะมีอะไรอีกไหมออมเล็ตลองเลือกขนมเลือกอะไรดูนะครับ
เล่นด้วย
ออมเล็ตกินโรตีไหมพ่อสั่งโรตีให้4 ชิ้นเลยนะ นี่สั่งโรตีมาด้วยนะครับ เอาร้านยายมีคันป๊อปแล้วนะครับนี่ผงที่ออมเล็ตชอบกินนะฮะ
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมันมีไฟด้วย
ลองเลือกดูลองเลือกดู
มีไฟด้วยนะอันเนี้ย เหลือ10 บาท
เหลือ10 บาทจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยพ่อเอ็มก็สั่งโรตีไว้แต่พ่อมันโอนเงินได้นะครับโรตีพ่อเอ็มก็เลยเอา30 บาทที่จิกน้องเชเบตมาให้ออมเล็ตเขาเลือกขนมไปเผื่อน้องเชเบตด้วยนะ แล้วเราก็หนีเชเบตมาด้วยต่างหากนะครับเลยดูโรตีไหมออมเล็ตกินเป็นไหม ออมเล็ตชอบเลยนะ นี่ ใครชอบกินโรตีบ้างครับ โอ้
ไม่ร้อน
ร้อนดิแต่เขาทำจนชำนาญแล้วไงออมเล็ตออมเล็ตลองทำไหมล่ะ ได้อะไรอีกเร็วๆเลือกให้ครบขาดอีก10 บาทนะ เราซื้อแล้วถ้าเราไม่เล่นเราให้ต้นน้ำก็ได้เอาไปซื้อไปเซอร์ไพรส์ต้นน้ำไปดึงไป ฮะ
กลัวมัน
ลองดึงดิ ดึง ดึง
ล้มออกมาเลยนะ
ดึง นี่ออมเล็ตซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ย ออมเล็ตซื้อมีดเลยเหรอ
ลองเอาออก
โอ้ยน่ากลัวจังเลยเอาไปจ่ายตังค์ยายเร็วโอ้ยออมเล็ตซื้อมีดไปทำอะไรเนี่ย สงสัยเอาไปแค้นน้องเชเบตแน่เลยนะครับที่ แย่งดู YouTube ตลอดนะ โอเคนะครับเราก็ได้ขนมได้อะไรเรียบร้อยแล้วร้านยายนะพาออมเล็ตมาคนเดียวนะครับ เป็นมีดปลอมนะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็ม ขอพาออมเล็ตกลับบ้านก่อนครับแล้วก็เอาขนมไปแบ่งน้องเชเบตด้วยนะครับ เอาเลยคะไปละ ออมเล็ตพรุ่งนี้ก็ตั้งใจนะถูกไหมพรุ่งนี้สอบนะคะจะได้คะแนนดีๆนะ ดูทีวีทั้งวันนะหนังสือไม่อ่านเลยนะโอเคฝากเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไป รอเอาโรตีก่อนนะ4 อันไปยืนรอตรงนู้นไปเดี๋ยวรถชนออมเล็ตชอบกินโรตีนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ พาออมเล็ตกลับมา ถึงหน้าบ้านเล็กๆของเราแล้วนะครับ นี่ครับพอมาถึงเขาก็เข้าไปเรียกน้องเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม
เชอร์เบตมาเร็วมากับพี่เ
นะครับเขาก็ไปเรียกน้องมาดูขนมกินโรตีนะ
อยากกินสักที
อยากกินพอดีเลย เขายังไม่รู้นะครับ ก็ น่ารักน่ารักนะครับวันหยุดนี้ก็ใกล้สอบแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนตั้งใจสอบนะครับผมก็ใครที่ ไม่ชอบน้องเชเบตก็อย่าถือโทษกับน้องเชเบตนะน้องเชเบตยังเด็กอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย